ตำนาน เอ้อหลางเสิน เทพนักรบ ตาที่สามแห่งสวรรค์ เทพเอ้อหลางเสิน หรือหยางเจียน เป็นหนึ่งในเทพนักรบผู้ทรงพลังที่สุด ในตำนานจีน จุดเด่นของเขาคือ ดวงตาที่สามบนหน้าผาก ที่สามารถมองเห็นความจริง และสามารถใช้พลังทำลายล้างสิ่งชั่วร้าย เขาเป็นเทพที่มีบทบาทสำคัญ ในการปราบปีศาจ และเป็นคู่ต่อสู้คนสำคัญของซุนหงอคง ในตำนานไซอิ๋ว แม้ว่าเอ้อหลางเสินจะไม่ใช่เทพที่มีอำนาจสูงสุด แต่ความสามารถของเขาก็เป็นที่ยอมรับในสวรรค์ โดยเฉพาะในด้านการรบและการล่าปีศาจ ตามตำนาน หยางเจียนเป็นบุตรของเทพีเหยาจี้ ซึ่งเป็นน้องสาวของเน็กเซียนฮ่องเต้ ในบางตำนานบอกว่า เป็นเทพีฉางเอ๋อ นางตกหลุมรัก และแต่งงานกับมนุษย์คนหนึ่ง ซึ่งเป็นสิ่งต้องห้ามสำหรับเหล่าเทพ เมื่อเน็กเซียนฮ่องเต้รู้เรื่อง จึงลงโทษเทพีเหยาจี้ โดยการกักขังเธอไว้ใต้ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ และสังหารสามีของเธอ แต่ก่อนที่เธอจะถูกจองจำ เธอให้กำเนิดลูกชายคนหนึ่ง คือหยางเจียน ซึ่งเป็นลูกครึ่งเทพมนุษย์ หลังจากแม่ถูกจองจำ หยางเจียนเติบโตขึ้น มาด้วยความตั้งใจจะช่วยแม่ของเขา ให้พ้นจากคำสาป เขาจึงออกเดินทางไปฝึกวิชากับปรมาจ